ภาพที่ไม่มีใครเคยเห็นชาคริตแอนแต่งงานสร้างครอบครัวอย่างอบอุ่นมาได้สามปีสำหรับครอบครัวของพระเอกชาคริตแย้มนามกับแอนภัทธิราที่ตอนนี้มีบุตรชายสุดน่ารักอย่างน้องโพมาสร้างสีสันให้กับบ้านได้ครื้นเครงหากใครติดตามชาคริตและแอนจะเห็นว่าวิถีชีวิตส่วนใหญ่นั้นจะอยู่กับอาณาจักรสวนผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรีที่บอกเลยค่ะว่าผลิตผลงดงามมากๆนอกจากจะได้ติดตามวิถีชีวิตเกษตรของทั้งคู่ผ่านทางช่องบัตรโพชแนลแล้วล่าสุดใน อี พี นี้ชาคริตและแอนก็ได้ย้อนภาพบรรยากาศหวานๆในงานแต่งงานมาให้ได้ดูกันและภาพดังกล่าวเจ้าตัวก็ได้บอกแล้วว่าเป็นภาพที่ไม่เคยออกสื่อที่ไหนมาก่อนทุกอย่างยังคงอบอวลไปด้วยความสุขและความรักเหมือนเดิมจริงๆแหละค่ะหลายคนดูภาพแล้วก็ต้องอมยิ้มตามกันไปเลยพร้อมกับบอกว่านี่แหละคือพรหมลิขิตของกันและกันสามารถดูแบบเต็มๆได้ที่บักโพชแนลสำหรับเส้นทางรักระหว่างตนเองกับภรรยาสาวเกิดขึ้นมานานแล้วแต่เพื่อนๆหรือคนในวงการแทบจะไม่มีใครได้พบกับสาวแอนเนื่องจากคบกันแบบเงียบๆเหมือนเป็นคนธรรมดาจึงไม่ได้ออกสื่อและเหตุผลสำคัญก็คือห่วงทางครอบครัวของฝ่ายหญิงกลัวว่าจะเครียดกับการได้เป็นคนที่สังคมอยากรู้จักแบบในเวลาชั่วข้ามคืนหนุ่มชาคริตก็ได้เผยด้วยว่ามารู้จักกับสาวแอนตอนที่เล่นละครเรื่องหนึ่งแล้วก็ต้องทำงานออฟฟิศแห่งหนึ่งซึ่งสาวแอนก็ทำงานเป็นฝ่ายประสานงานรวมทั้งดูแลนักแสดงเมื่อถ่ายละครถ่ายทำเสร็จก็มีการติดต่อพูดคุยธุระกันอยู่บ่อยๆทั้งเรื่องตังเรื่องเอกสารรายละเอียดต่างๆและจะมีการนัดพบเรื่องงานอยู่บ่อยครั้งเรียกได้ว่างานจบแต่ความสัมพันธ์ไม่จบนั่นเองล่ะค่ะต่อมาก็ได้กลายเป็นคนที่คุยคุยกันซึ่งก็คบคบเลิกเลิกเนื่องจากตัวหนุ่มเองก็มีความกังวลเพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นเป็นคนนอกวงการเป็นห่วงเรื่องว่าครอบครัวนั้นจะตกเป็นข่าวเป็นที่คุยพูดถึงในสังคมและจะต้องมาถูกโดนถามเรื่องนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับตัวเองในอดีตด้วยเหตุนี้จึงมีการห่างกันหลายๆครั้งแต่ในที่สุดแล้วก็ห่างกันไม่ได้สาวแอนก็ได้กล่าวอีกด้วยว่าในช่วงที่คบหาดูใจกันก็คบกันแบบลุยๆง่ายๆกินข้าวข้างทางกันเสมอรวมทั้งพาไปกินของแปลกๆกับความสัมพันธ์ชาคริตที่มีกันเหมือนเพื่อนไปไหนมาไหนด้วยกันตัวติดกันตลอดลุยกันไปทุกที่ทางด้านหนุ่มชาคริตก็เล่าว่านับตั้งแต่ที่ได้รู้จักกับหญิงคนนี้และได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นแม่ของบุตรผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยเหนื่อยกับการทำหน้าที่แทนตนเองช่วยดูแลแม่ตลอดอีกทั้งยังคงเป็นสมองและเป็นคู่คิดดูแลกันและกันช่วยสานต่อธุรกิจของตนเองอย่างเต็มที่จนกลับไปทำงานในวงการบันเทิงต่อได้และตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาที่รู้จักกันจนกระทั่งมีบุตรผ่านพ้นอะไรต่อมีอะไรด้วยกันมาอย่างมากมายในที่สุด